สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายและ FC หมอลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J1 Official นะครับพี่น้องเด้อ ขณะนี้เวลาประมาณ 5 ทุ่ม หลังจากที่ว่ามื้อนี้กัน โอ้ย สึกออกมาครับ ยังบ่ได้พักผ่อนอยู่เลยครับนี่ สึกออกมากะได้ยินว่าคุณแม่สิว่าสิมามื้ออื่นนี่ สิมาพักผ่อนนำ มาอยู่นำอะนะ บัดนี้ในห้องน้ำลุงตู่เป็นส้วมแบบนั่งยองๆ นั่งอะนะ มันก็เลยปวดแข้งปวดขา ผู้เฒ่าเขานั่งบ่ได้ ก็เลยไปหาซื้อโถส้วมแบบว่านั่งสบายๆ ให้แม่นั่งง่ายๆ นะ โอ้ย เฮ็ดแล้วปุ๊บ บัดนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดก็โทรไป เอา ก็เลยบอกว่า จักหน่อยก่อนเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดห้องน้ำแล้วสักก่อนจะออกมา บัดนี้ออกมาครับ ออกมาตั้งเวที เพราะว่าเวทีปกติแล้วเนี่ยเขาแลกตาก็จะออกตั้งไปแล้วอะ มันบ่ได้บัดนี้ครับ เพราะว่ามันเลยออกมาจากหลังคาครับ นี่มันเลยออกมาหลังคาหลาย เพราะว่าเขาบ่ย่นเข้าไปข้างในนะครับ ก็เลยจะรื้อเฮ็ดใหม่อีกบัดนี้ครับ รื้อเฮ็ดใหม่บัดนี้ก็เลยบ่มีเวลาลงคลิปเลยบัดนี้ครับ บ่มีเวลาลงคลิป บ่มีเวลาเฮ็ดคอนเทนต์ลงเฟซบุ๊กก็บ่มีเวลาเฮ็ดบัดนี้ครับ ตอนนี้คือว่าจัดระบบการเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เหลือแต่ปรับประดับประดากับเรื่องผ้า ตอนนี้ผู้ลูกกำลังเดินทางมาอยู่ แล้วก็สิเป็นฉากแสงสีเสียงกับมื้ออื่นจั่งว่ากันเนาะ คือว่างานของตู่ก็คือว่าตอนนี้ก็ผู้ใหญ่บ้านก็ให้กางต้งกางเต็นท์ให้เก็บรายละเอียดต่างๆ กันเลยอยู่ มื้ออื่นก็สิหาเต็นท์มากางอีกหลังนึง แล้วก็หาโต๊ะกินข้าวกินน้ำเนาะ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหลือแต่แผนกอื่นครับ แผนกลุงตู่ก็คือรอสแตนบาย สแตนบายไว้ครับ <coughs> โอ้ย ยังไม่ได้พักผ่อนเลยครับนี่ มื้ออื่นต้องออกมาอีกครับ อดเอา อดเอา ผู้ใหญ่บ้านว่าอดเอาครับ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ประมาณ 2 โมงเช้าให้มาร่วมกัน จัดแจงสถานที่ออดิชั่น หาเฮาบ่ได้ไปบวชนี่ก็คือว่ามันก็สิรวดเร็วกว่านี้อยู่ ปกติแล้วผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดว่าทีแรกว่าสิพุ้นนะ ไปหาสารคามพุ้นนะ ด้วยเหตุต่างๆ หลายประการเนาะ เพิ่นก็เลยจัดขึ้นด่วนที่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนี่เนาะ ก็เลย เอ้า บ่เป็นหยัง มีหยังก็ซอยเหลือกันไป แล้วก็บัดนี้ก็มื้ออื่นสิได้ขายของได้มื้ออื่นครับ อย่าลืมได้เหมาน้ำเหมาในให้ลุงตู่นี่เด้อครับ มันพอได้ค่าน้ำมันลงน้ำมันรถจักหน่อยสิได้ <laughs> ผู้ใหญ่ใจดี ถามผู้ใหญ่ใจดีคือเก่าครับ มื้อนี้ โอ้ย สุดยอดครับ ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีอีกสองท่าน โอ้ เห็นนั่น อันแต่ก่อนเคยฮ้องหลวงพ่อเหมียว หลวงพ่อเหมียวกำลังติดปาก
ฮัลโหล
ครับ สวัสดีครับผม ผู้บริหารนะครับ
ทิด ทิด
ทิด
เป็นทิดแล้วอะ
บ่ได้ฮ้อง บ่ได้สิฮ้อง จะได้ฮ้องทิด ทิด ทิดไปดิ
ไอ้ทิด
โอ้ย มันติดปากคือหลวงพ่อเหมียวไว้เนาะ
สายจวดคือ
หลวงพ่อเหมียวกำลังกระแสมาแฮงเลย คนเบิ่งเป็นหมื่นสองหมื่นขึ้นเลยนี่
มันก็ธรรมดาละ
โอ้ย บัดนี้
ทีมต่อไป แต่ละทีม
ต่อไป เปลี่ยนทีม สิเฮ็ดคอนเทนต์ใหม่ คอนเทนต์ครับ
นี่แล้ว
ทิดเหมียวอะไรบัดนี้
เวทีหมอลำแล้ว โอ้ย คอนเทนต์
มันก็ได้ปากจังได๋บ่ฮู้ว่า ทิดเหมียวมันบ่คือเนาะ
ครับ
ระดับหัวหน้า
บางอันเฮาก็ข้ามไป มันก็แล้วแต่จังหวะแล้วโอกาส
เอาฮ้องผู้ใหญ่บ้านคือเก่าดีกว่าเนาะ
ตอนนี้เฮาก็เข้ามาสู่โหมดทำงาน
ครับผม
ในจุดนี้ ได้ทั้งอันนี้ก็เป็นธุรกิจของเฮา
ครับ
ส่วนหนึ่งก็อยู่ในการดูแลนั่นก็ของหมู่บ้านก็อีกทีมหนึ่ง
ครับ เป้าหมายมื้ออื่นเป็นจังไดครับ
เป้าหมายมื้ออื่น
คร่าวๆ ว่าคนหลายบ่มื้ออื่นนี่
ครับ
คนที่มาออดิชั่นนี่แหม บ่แม่นคนมาเบิ่งเลย
ก็คิดว่า
มื้ออื่นพ้อกันตอนเช้า
นี่
ครับ
กำลังสิโปรโมทจะเมื่อกลับแล้วนะครับ ขอบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ
มาซอยกัน
ว่าจะเป็นผู้บ่าวน้องคายกับพี่น็อตครับนี่ มาตลอดครับ ปิดฤดูกาลเมื่อกี้
เจอกัน
เลี้ยงซอยจุ เลี้ยงอันต่างๆ ว่าจนตัวจนนอกเลย ขอบุญขอบคุณหลายเด้อครับ นี่ของแท้เลยครับนี่
มื้ออื่นค่อยว่า
มาให้กำลังใจด้วยครับเด้อ
จังว่ากัน
เออ จังว่ากันเนาะ จังว่ากันเด้อ เอา โชคดี ฝันดีเด้อ
อ้าว ขอบคุณหลายครับ พี่น็อต พี่บ่าวหนองคายครับ จวดๆ เอา เฮ็ดจั่งใดต่อครับ เนาะ
ยืนได้เข้า
ครับผม
มันสิ
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าได้
ครับ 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 ครับ
ไป เข้าไป ปล่อยผู้ใหญ่บ้านมันอยู่นี่ละ ผู้เดียวนะ
ไป
เข้าไป
สิเบิ่ง พอสิเบิ่งนั่น สิว่าจัดวาง
อันนี้คือว่ามื้ออื่นสิเป็นสไตล์นี้บ่ หรือว่าอันนี้สิ
บ่
จั่งใด
เอาออกอีก
มันก็สิมีระบบ LED แล้วก็ไฟ
แต่ว่าป้ายเฮาติดจังซี่อยู่บ่ หรือจั่งใด ป้ายเฮาก็ติดจังซี่อยู่บ่ หรือจั่งใด
มันสิมีส่วนของที่เขามาเฮ็ดเป็นพร็อพเป็นประดับ
โอ้ เอาจังซี่พี่น้อง มื้ออื่นจั่งติดตาม ติดตามเบิ่งนะพี่น้องนะว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้คือว่าโชว์ให้มันงามอลังการให้เบิ่ง เบิ่งซื่อว่าคร่าวๆ เบิ่งซื่อ แต่ว่าตัวจริงจังซี่บ่ได้เป็นจังซี่เด้ พี่น้องจะผู้ติดตามเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเด้อ ระบบฉากแสงสีเสียงสิอลังการส่ำใด รับรอง ลุงตู่ยอมรับ
ก็บ่ได้ใช่
คำว่าผู้ใหญ่บ้านสายจวด
บ่ได้ใช้คำว่าอลังการ
ยอมรับอยู่เลย
ให้มันดูดี
ก็ดูดีแหละ
เฮาก็ปรับให้มันเท่าที่เฮาเฮ็ดได้ล่ะ ของเฮา สิ่งที่มีอยู่แล้วก็ผสมผสานกับที่เฮาเอามาผนวกกัน ครับ ผสมกัน ครับ ให้มันลงโตสำหรับเฮา ก็บ่อยากให้พี่น้องไปเปรียบเทียบกับผู้เพิ่นนั่นน่ะ เข้าใจเนาะ
เอา เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
โอเคครับ
มื้อนี้บ่ได้นอนนำ บ่ได้ ปกติเลยสินอนนำกัน บ้านหลังเดียวกัน นอนนำกัน จักมื้อก่อนฮะ
โอ้
7 มื้อ 8 มื้อบ่ฮะ
8 มื้อพุ้นแหล้ว
ร่วมทุกข์ร่วมสุขครับ เป็นเวลานิดหน่อย แต่ว่ารู้สึก โอ้ ได้การครับพี่น้องครับ ผู้บริหารเพิ่นพานำทีม เพราะว่าสิไปหั้นไปนี่จังซั่นจังซี่ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด สุดยอดครับ บาดนี้ก็ทางพุ้นก็คือว่า เดินทางตามเจตนารมณ์ก็คือว่าโอเคแล้ว บัดนี้ก็หลังจากนั้นก็คือออกมาเดินทางทางโลกก็ให้พี่น้องซอยติดตามเบิ่งแยงเลยพี่น้องเด้อ คือเก่าครับ เอฟซีแฟนคลับหมอลำเพชรลำเพลินครับ
จวดครับ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับผม เอา จั่งเบิ่งว่าผู้ใดสิมาแหน่ คนงาม คนเสียงดีจังได พี่น้องจะโปรดติดตามเบิ่งเด้อ ทางช่องหมอลำเพชรลำเพลินแฟนเพจบ่ ไลฟ์สดพรุ่งนี้ใช่ไหม
จวดจวด
ใช่ไหม ครับ ใช่ โอเค หมอลำเพชรลำเพลินแฟนเพจ พี่น้องได้ติดตามได้ทางช่องเฟซบุ๊ก เอา ตอนนี้ก็ได้เวลาสมมาพาควรแล้วพี่น้องครับ ลุงตู่ก็สิขออนุญาตกลับไปสะก่อนได้บัดนี้ ท่านทั้งหลายจงจำไว้ว่าข้าพเจ้าได้เป็นคฤหัสถ์แล้วเด้อ สึกแล้ว พร้อมจวดพร้อมลุย <laughs> จังใดก็จังว่ากันนะพี่น้องเนาะ โอ้ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแบบช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าจะเป็นนี่ศาลาหลังนี้ก็เป็นพี่น้องเอฟซี บ่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆครับ ที่ผ่านมาทุกอย่างมีแต่พ่อแม่พี่น้องเอฟซี แต่ว่าดีใจภูมิใจอย่างหนึ่งเนาะ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเฮานี่ ถึงจังใดเพิ่นก็บ่ถิ่มบ่ปะ ทุกคนที่เข้ามาเนาะ เข้ามาแล้วปุ๊บแล้วก็ไปแล้วก็ไป แต่ว่าเอฟซีแฟนคลับยังอยู่คือเก่า ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม สุดยอดครับ ยอมรับ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีรุ่นบุกเบิก บ่ว่าจะเป็นเอฟซีรุ่นเก่า บ่ถิ่มบ่ปะคือเก่า โอ้ย ฮักแพงแบ่งปันเด้อ ซึ่งเว้ามาแล้วครับ น้ำตาอยากไหลครับ โอ้ย ตอนนี้ก็เนาะ ของผู้ใหญ่บ้านสายจวดคือเว้านะ เรามีแต่ความรู้ความสามารถ แต่เราบ่มีเงินบริหาร การเมื่อใดเมื่อหนึ่ง คันเรามีทุนมีเงินมาอีหลีปุ๊บนี่ โอ้ย วงนี่คือสิเจริญไกลอยู่ครับ แต่ซีซั่นที่ผ่านมา 1 ถึง 4 เนาะ เอาเดี๋ยวพาถ่ายคลิปแป๊บนึงก่อน ใกล้จะฮอดเวลา 8 นาทีแล้วนี่ ใจเย็นครับพ่อนาครับ เอานั่งรถถ่า นั่งรถถ่า เปิดแอร์นั่งถ่า เปิดแอร์นั่งถ่าก่อนแป๊บนึง <laughs> ซีซั่นที่ผ่านมานี่ เอา บ่เว้าอย่างหลายอย่างห่างครับพี่น้องครับ เอา จังใดก็ขอให้หมอลำเพชรลำเพลินเนาะ วงหมอลำเพชรลำเพลินเฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อ เจริญเจริญเจริญครับ ชื่อเสียงโด่งดังเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ จวดๆ ครับพี่น้อง เจอกันมื้อเช้าครับ สวัสดีครับผม